ครับวันนี้ผมจะไปเที่ยวเชียงคานกันครับ ไปครับเดี๋ยวรอติดตามกัน ก็ ไปกับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ ไปครับเดินทางกันครับ
การเดินทางนะครับใช้เวลาการเดินทางจากโคราชนะครับ ไปถึงตัวอำเภอเชียงคานนะครับ ระยะทาง 410 กิโล ใช้เวลาการเดินทาง 6 ชั่วโมงครึ่งครับ ถึงตัวอำเภอเชียงคานครับ เส้นทางผ่านไปจังหวัดเลยนะครับ ก็จะมีอุทยานแห่งชาติ ภูผาม่านนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมก็เลยจะต้องแวะเข้าไปสแตมป์ อุทยานสมุทรครับ เพื่อเป็น ที่ระลึกทางผ่าน ขอบคุณครับ ไปครับเดินทางกันต่อครับ
เผลอแป๊บเดียวครับถึงจังหวัดเลยแล้ว วันนี้เราได้ที่พักที่ สุนทีนะครับโฮมสเตย์นะครับเชียงคานครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่พักราคาห้องครับ
บ้านพักนะครับก็จะอยู่ตรงสุนาทีนะครับ เชียงคานนะครับ ผมมาในห้อง 1,700 บาทครับรวมอาหารเช้าครับ วิวติดโขงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ห้องสภาพจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็4 โมงละ คนเริ่มเยอะแล้วครับ ก็มาทริปนี้คนเฒ่ามาดา มันเปาไปละพาตาไปดู ของผมอยู่ชั้น2ครับ อยู่ติดโขงชั้นหนึ่งเนี่ย ของผมอยู่ชั้นหนึ่ง ของตาก็ยายอยู่ชั้นสองครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบนห้องครับ แต่ห้องด้านบนนี่ ติด 1,500 บาท ครับ โอ้โห บรรยากาศอย่างดีแกเอ้ยห้องอย่างดีเลยด้านบน เป็นไงเปา อันนี้ชั้นสอง นะครับ <coughs> วิวจะเป็นวิวที่ถนนคนเดินจ้ะ ที่จอดรถก็ไม่ไกลครับไกลๆตรงนี้ เลยไปนิดเดียวนี่ มุมเนี่ยสวยจังนี่ ถ้าใครชอบถ่ายรูปมุมนี้เลยครับไม่ควรพลาด สวยมาก ของกินก็เริ่มเยอะแล้วครับ หน้า บ้านผักก็จะมีพวก ของปิ้งย่างจ้ะยังเยอะเลย แล้วตอนค่ำไปดูกันครับ เย็นๆว่า จะมีอะไรเด่นแต่วันนี้มาวันพระใหญ่ ไม่มีเบียร์ขายแล้วว่าครับวะ พดเดผม ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องข้างล่าง ไหนเจนตรงไหนห้องเอง นี่โอ้ โอ้เข้ามา เนี่ยเจออย่างดี เข้ามาซ้ายมือก็จะมีห้องน้ำ แต่ก็นี่ห้ามดูดบุหรี่ในห้องเด้อครับ ก็เข้ามาก็จะมี สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพวกโทรทัศน์ มีน้ำให้2 ขวดครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นห้องแอร์เด้อ โอ้บรรยากาศอย่างดีเลย เน็ต ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวจ้ะ โอ้ยบ้านตรงบ้านฉันยังผักยังงามเลยเว้ย ห้องเนี่ย1,700 700 บาท ฝั่งลาวฝั่งนู้น บรรยากาศอย่างดีแกเอ้ย น่ามาอยู่ เนี่ยชั้นล่าง อีกวิวหนึ่ง ไปดูน้ำท่าเป็นยังไงก็ดิห้องน้ำสะอาดนะ โอ้ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดครับ มีเครื่องปรับน้ำอุ่น โอ้น้ำแดง โอเคเลยจ้ะ ผมแนะนำเลยเด้อครับถ้าใคร มาเที่ยวเชียงคานแนะนำมาที่ สุนาที ครับเชียงคานครับ ห้องพัก เดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรลิงก์เอาไว้ให้ ก็ ว่าจะไปหาเช่าจักรยานจ้ะ ไปแล้วคุณแม่เขา แต่จักรยานนะครับ50 บาทครับค่าเช่าจักรยาน ป่ะ ขี่เล่นกัน เช่าใกล้ๆตลาดและที่พักเลยครับติดกันเลย ด้านหลังนะครับก็
จะเป็นที่ขี่จักรยานครับริมโขงครับตอนเย็นวันนี้มาตอน4 โมงคนยังไม่เยอะครับ
สามีที่ดีต้องให้เมียขับจักรยานให้นั่ง โอ้ ไป เที่ยว รอบโค้ง หลังจากที่ขี่จักรยานเหนื่อยแล้วครับ ไปหาของกินกันดีกว่าครับเอง ไปครับ ไปหาของกินกัน
ออกมาเจอร้านแรกเลยครับ ก็ของดองครับ มะม่วงดอง พอสวายทอง แล้วก็ต่อด้วยข้าวจี่ครับ อันละ20 บาทครับ อันนี้ก็อร่อยดีครับ กินไปกินมาเชิงอิ่มเลยอันนี้ครับ อันเดียวก็เอาอยู่เลยครับ ต่อด้วยครับผักโป่งครับ จักกะบ้านพวกแกเขาเรียกอายกัน แต่บ้านฉันเขาเรียกว่าผักโป่งอันนี้ ก็ถุงละ25 บาทครับ ต่อด้วยไข่ปาล์มครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักกันมันคืออายเลยก็ลองซื้อกินดู อันละ20 บาทครับ ก็อร่อยดีครับ แปลกๆดี ไข่เผ็ดๆข้างใน ใส่ซอสดานิดนึง ก็อร่อยครับ
เดินไปเดินมาครับ ก็เลยเห็นโกโก้ไอ้ต้นครับ เมียก็นึกอยากเชิงหิวว่ะ เอาเข้มๆจักแก้วดูว่ะ จะเป็นยังไงครับ ไปต่อครับ
แม่อ้วนได้แล้วครับ ดึกๆหิวติ่มซำร้านซุปจักรพรรดิติ่มซำเชียงคานนะครับ <laughs> 4 ทุ่มยังหิวอยู่เลยแกเอ้ยป้าเดี๋ยวรอดูเมนูมีอะไรกินเด้อแกรอบดึกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรบ้าง รอน้องพนักงาน ครับติ่มซำที่นี่นะครับ ก็
เหลืออยู่แค่นี้
ถ้วยละ <laughs> 29 บาท เหลือแค่นี้ปิดร้านแล้วครับ4 ทุ่มแล้ว
เอาจักรยานมาคืนเฉย
เอาอันนี้เอาจักรยานมาส่งเขาเนี่ยหิวว่างั้นโอ้ตายแล้ว ออกมาจากบ้านพักนะครับ ก็มีติ่มซำอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ เก๊กฮวยมาอีกอย่างหนึ่งครับ สายกินไม่ต้องถามเขาเลยกินหมดตายแกเอ้ยหิวนู่นหิวนี่หิวตลอดทาง กินเลยดีแกเอ้ย
อีกร้าน กลางดึกครับ ไปละเด็กอ้วน ร้าน ข้าวเปลือกเส้นแม่สมใจครับ ฉันก็ไม่เคยกินคือกันไปลองกินดู
อืม อืม
อย่างที่สองมาแล้วแกเอ้ยจักอา
เมื่อกี้ไม่ได้กิน
เอาเหรอ
เมื่อกี้มันจะคุยโทรศัพท์นี่มันกิน
เออ
คนถ่ายมันกินหมดเลย
เออ
มัวแต่คุยโทรศัพท์อย่ามาพูด
ไหนลองชิมจักหน่อยดูมันอร่อยไหม
ไม่
อ้าวกูลองกินอย่างไรหิวกันดูดิ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้กิน
หลังจากที่เดินกินอิ่มแล้วครับ พอถึงที่พักปุ๊บ ฝนตกปั๊บเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับ พรุ่งนี้มีตักบาตร หน้าถนนคนเดินครับ ตอนเช้าครับ 6 โมงเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาวันแรกครับ วันนี้มีโอกาสได้มาตักบาตร กาถนน คนเดินเชียงคานครับ พี่เปาตื่นมาแต่เช้าปลุกแม่ มาใส่บาตรครับ ที่โรงแรมนะครับจะมี ของให้ตักบาตรนะครับ ชุดละ100 บาทครับ ให้บริการอยู่หน้าบ้านครับ พระที่มาบิณฑบาตตอนเช้านะครับ จะมีประมาณ9วัดนะครับ ผมสอบถามพี่ที่ขายของตักบาตรครับ แกให้ข้อมูลมาประมาณนี้ครับ ตักบาตรเสร็จแล้วก็ ไปกินอาหารเช้าครับ อาหารเช้าจะต้องไปกินอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่อีกซอยหนึ่ง อาหารเช้าที่นี่ก็จะมีพวก ไข่กระทะครับ โจ๊ก แล้วก็พวกข้าวต้มหมูครับ แล้วก็เฝอครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านครับ ไปเช็คเอาท์ออกจากที่พักครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามเบอร์โทรที่พักให้นะครับ ว่า ติดต่อทางติดต่อยังไงครับ ที่จะมาพักที่ พี่ครับไอ้ที่พักที่นี่ครับ ติดต่อได้ยังไงครับ
ก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้ครับ ก็ 095 168 5945 ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไปครับ กลับบ้านกัน อีกที่นะครับ ที่แนะนำนะครับ มาแล้วไม่มีผิดหวังครับ สุนาทีนะครับ โฮมสเตย์ครับ มีตั้งแต่ราคา1,200จนถึง1,700 บาทครับพร้อมอาหารเช้า วันนี้ก็ เป็นวันเข้าพรรษาวันแรก ไปครับ เดินทางกลับบ้านกันครับ